สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันเช่นเคยค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของพระเอกลิเกชื่อดังเอ
ค่ะ
ไชยา มิตรชัยก่อนหน้านี้เราได้ทราบข่าวกันแล้วนะคะว่าตัวของเขาเนี่ยมีลูกอยู่แล้วถึงสองคนแล้วก็ไม่ได้บอกใครมานานถึงยี่สิบปี
อืม ค่ะ เออ ถูกต้อง
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณเอได้ควงคู่กับลูกสาวคนสวยคุณแป้งพรพัชนกออกมาเปิดตัวต่อหน้าสื่อ
ค่ะ อืม
ไปติดตามการเปิดใจบางส่วนของครอบครัวมิตรชัยกันก่อนเลยค่ะ
ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องเปิดครับเพียงแต่ว่ารอให้ถึงเวลาก่อนแล้วเราก็ก็รอให้ผมพร้อมกันทั้งหมดนะครับแล้วก็จะพูดมีจริงครับลูกสายเลือดแท้ๆเลยครับมรดกตกทอดเลยครับ
เรื่องราวนี่คือเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็จริงๆเท่าอายุเขานี่แหละครับเท่าอายุของน้องเนี่ยจริงๆแล้วความรักครั้งนั้นเนี่ยนะฮะเป็นปกติครับเราเราเราเจอกันเหมือนอย่างที่ภรรยาเคยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปไม่มีอะไรหวือหวาครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเลยครับว่าผมอยากให้โฟกัสในเรื่องลูกมากกว่าเพราะว่าตรงตรงคุณภรรยาแล้วก็คุณลูกชายเนี่ย ลูกชายนี่นะพูดจริงๆนะคะว่า เขาไม่ได้มีอะไรนะแต่ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ ส่วนตัวนิดนึงแล้วก็เขาก็จะกลัวข่าว ต้องรอเลย เขาดีใจ
ดีใจมากค่ะ แบบ จะไม่ต้องเรียกว่าพี่แล้ว ตั้งแต่หนูเกิดมานะคะ หนูไม่เคยเสียใจเลยที่มีพ่อเป็นไชยา มิตรชัย ดีใจซะด้วยซ้ำเพราะว่าหนูไม่เคยรู้สึกขาดเลยค่ะ ก็อยากจะบอกพ่อว่ารักพ่อมากค่ะ รักที่สุด
วันนี้ครอบครัวผมมีความสุขที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับเหมือนของขวัญที่ที่ดีที่สุดทำให้เขามีรอยยิ้มได้บนใบหน้าแล้วก็ครอบครัวมีความสุขที่สุด
น้องแป้งบอกว่าดีใจมากที่ในวันนี้ไม่ต้องเรียกคุณเอ
ค่ะ ค่ะ
ไชยาว่าพี่อีกแล้วต่อไปนี้จะได้เรียกพ่อแบบเต็มปากเต็มคำสักที
อืม แต่คุณเอเขาก็แซวลูกสาวตัวเองนะ บอกว่าจริงๆก็อยากให้เรียกพี่เพราะว่าจะได้ดูเด็กตลอดเวลา <laughs> เออ
อ่า เอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเม็ดที่คุณเอหยอดมาใช
ความน่ารักของครอบครัวนี้ คุณดูสิเขาเหมือนแบบซีร็อกแล้วเซ็นสำเนาถูกต้องอ่ะ
่ คือหน้าเหมือนกันมากเอาจริงๆคือหน้าถอดแบบกันมาเป๊ะเลยนะคุณผู้ชมแล้วน้องแป้งเนี่ยสวยระดับนางเอกตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงาน
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
กับอาเปียกพิสารด้วยนะคะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
อามาระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลย
ถูกต้องประกบกับก้องห้วยไร่แต่จริงๆก่อนหน้านี้เธอมีผลงานมาเยอะแยะนะคะเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอถ่ายละครละครเยอะแยะมาก่มาย
เออ ค่ะ อืม ใช เนี่ยแหละค่ะ หลังจากนี้บอกเลยว่าจะไม่ได้อึดอัดอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ
ใช่
เขาบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังอะไร มีคนมากมายที่รู้
เออ
แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้พูดออกไปเท่านั้นเอง
ใช่อุ้ยใครจะไปรู้ว่าพี่เอ
อืม
ไชยามีลูกสาวสวยขนาดนี้
เออ
ลูกไม้ใต้ต้นเลยคุณผู้ชมบอกเลยนะ
ใช่อืม